หลายหลายคนกลัวมแมลงสาบกันใช่ไหมครับระวังนิดหนึ่งสำหรับตอนนี้ละเพราะว่านี่คือเรื่องของมแมลงสาบที่โผล่มาจู่โจมคนครับแต่มันดันไม่ได้มาตัวเดียวด้วยรอบนี้เนี่ยครับมันมาพร้อมกันพันตัวโอ้โหแมลงสาบหนึ่งพันตัวจู่โจมพร้อมกันมแมลงสาบเป็นศาสนานเหล่านี้เนี่ยมาจากไหนใครเป็นคนพามาติดตามกันได้ในตอนนี้ครับ อันดเติ้ลไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช,ใช่ติดตามกันแน้ในตอนนี้ฮะ this is not a joke เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ตลกครับทุกคน this is not a joke เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ตลกสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วครับ ep ที่เเลขส,สวยๆงามๆของ this is not a joke เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ <Hello. S 2> แหมไม่ได้มีความเข้าอะไรกันในตัวโน้ตในเมโลดี้อะไรใดๆทั้งสิน้นนี่คือพอดแคสต์ที่เอาเรื่องจริงที่ฟังแล้วมันตลก้าจนรู้สึกว่าจริงหรอมาชอบจังหวะจริงเหอของตัวเองจังเลยดูเป็นซิกเอร์ดีอาจจะเอาไปเป็นจิงเกิลในอนาคตได้จริงเหรอเป็นเรื่องจริงที่ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันเรื่องจริงจริงเหรอมาเล่าให้ทุกคนฟังสัปดาห์นี้วีคนี้เช่นเคยครับ มีเรื่องจริงที่ฟังแล้วมันจริงหรอเอามาเล่าให้มัฟังเหมือนเดิมรอบนี้มาจากไต้หวันที่ไต้หวันครับเกิดเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมีผู้ชายสองคนเป็นบุรุษปริศนาครับบุกเข้าไปในโรงแรมที่ชื่อว่าคิวเฮาส์เป็นโรงแรมหรูเลยนะเป็นโรงแรมหรูเขาบุกเข้าไปเนี่ยพร้อมกับถุงนำปริศนาเช่นเดียวกันถือไปด้วยกัน แล้วพอไปถึงในโรงแรมปุ๊บเปิดฟ้าถุงออกปึ้งสิ่งที่ออกมาจากถุงนั้นครับทุกคนมแมลงสาบหนึ่งพันตัวเขาเอามานับเนียนะแบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหนึ่งพันเป๊ะเรอเล่นเรอเล่นไม่ได้ม่ได้ขนาดนั้นแต่มีมแมลงสาบหนึ่งพันตัววิ่งกลวงมันจะคุงครับพรวดไม่มีใครรู้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นทําไปทำไมาแล้วไอ้ศอกตัวนี้มันเป็นไข่ฟันเนี่ย แต่รู้อีกทีหนึ่งคือเขาวิ่งหายไปแล้วอืมก็เหมือน Delivery แล้วก็ไปนะฮะก็คือเร็วมากคือแต่ผมอะผมะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่รู้อะไรแหละเกี่ยวกับเรื่องนี้นะี่ะแต่เรื่องหนึ่งที่ผมรู้ว่าจะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือต้องเขาต้องได้กุศลมากแน่ๆรอบนี้เพราะว่าเขาได้เอาสัตว์มาปล่อยพร้อมกันหนึ่งพันตัวโอ้โหเป็นบุญใหญ่นะรอบนี้แหม ทำครั้งเดียวเนี่ยไม่ต้องทาทั้งชีวิตเราปล่อยน้องปล่อยปลาได้ตัว2ตัวชีวิตหนึ่งนี่มาทีเดียวพันตัวพรวดบุญใหญ่แน่นอนก็หลังจากเขาได้ปล่อยน้องแมงสาบออกมาเนี่ยหรือที่คนไทยเรามีเ k คให้ AKA ให้น้องมาตั้งแต่เรายังเด็กๆเราได้ยินมาตลอดว่าเราจะเรียกน้องแมงสาบว่าปีเตอร์จริงเหรอก็ไม่รู้ว่ามันไปได้ชื่อปีเตอร์มาจากไหนแล้วมันไปมี สายพันธุ์ผสม,มกับฝรั่งได้ยังไงนะฮะฝรั่งมันทำไมมันมีชื่อปีเตอร์แต่ว่าเราก็จะเรียกน้องเขาว่าปีเตอร์เนี่ยน้องเนี่ยก็ได้อิสรภาพเป็นครั้งแรกของชีวิตครับหลังจากที่ได้ออกจากทงนั้นมาเนี่ยทาให้ทุกตัวตื่นเต้นพอตื่นเต,นต,นต้นแล้วก็เลยวิ่งครับทุกคนมันวิ่งไปทั่วโรงแรมเลยนึกภาพเหมือนแบบงานแฟนมีทเกาหลีอะเคยเคยเห็นไหมงานเคป๊อปที่มีคนแบบมหาสารแล้วพรวดเดียว ไปพร้อมกันอย่างนั้นเลยน้องปีเตอร์ก็ไปตามพื้นตามเฟอร์นิเจอร์ไปตามผนังของโรงแรมก็กลายเป็นแบบวอลเปเปอร์ใหม่ของโรงแรมไปนะฮะคือผมเคยได้ยินมีแต่แบบที่เคยได้ยินนะคือมันมีแต่โรงแรมชิงหลีดนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่มีโรงแรมแมงสาบแล้ว <c oughs> เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนในปี2021เรามี โรงแรมแมงซาบเกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีอีกคอน FLICT หนึ่งก็คือคนร้ายสองคนนี้เนี่ยถ้าจะเป็นคนที่ทําบาปมาเยอะบาปพวกเขาเนี่ยหนาเตอะเลยเพราะว่าถึงจะมาปล่อยสัต์แล้วก็ตามครับก็ไม่ได้ช่วยเรื่องแต้มบุญใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าวันที่เขามาปล่อยกันนะครับมันคือวันเดียวกันกันกบที่โรงแรมนี้ยครับ มีงานเลี้ยงตำรวจพระโถเลือกวันเลือกวันได้เหมาะเจาะเลือกเกิดทำดีไม่ขึ้นเลยพวกเราสองคนเนี่ยก็คือมีตำรวจอยู่ในโรงแรมวันนั้นเป็นร้อยๆครับทำให้การก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยพอเรื่องมันจบปั๊บตำรวจในที่นั้นก็รู้เรื่องทันทีเหมือนเอา้าเหรอครับมีเหตุข้างล่างนเองเหรอมันเหมือนไปแบบ ไปบุกถึงถิ่นเขาอะน้องไหมตำรวจเป็นร้อยร้อยคนแล้วคุณไปทำผิดต่อหน้าต่อตาเขาใครมันจะไปยอมเสียทรงให้กับเรื่องเรื่องนี้รู้ไปถึงไหนถ้าแบบมีงานนี้แล้วมีคนบุกเอาแมงสซ์ับไปเทตำรวจจับไม่ได้โอ้โหเสียทรงหมดเสียทรงหมดบอกเลยตำรวจเลยไม่ยอมฮะจัดเต็มให้เลยเบอร์นี้คือต้อง ออกคำสั่งให้คนไปสืบตัวมาให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใครทํานู่นนี่นั่นก็สืบไปครับผมบอกเลยว่าสองคนเนี้ยซวยสุดๆปล่อยแมงสาบพันตัวเนี่ยไม่พอแหละกูว่าพี่รอบต่อไปพี่ต้องแบบปล่อยปาวานสีน้าเงินนะ่ะจริงถ้าจะบุญเพื่อมาแบบคบเวอร์ความซวยครั้งนี้นะฮะก็น่าแหละเขาก็เอาไปสืบมาทําให้ได้รู้ครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมัน มีต้นตอมาจากคนในโรงแรมนี่แหละคนร้ายตัวจริงอยู่ในหมู่พวกเรานี่เองคนในโรงแรมนี่แหละมันมีเจ้าของร้านอาหารในโรงแรมครับไปติดหนี้แก๊งมาเฟียแล้วไม่ได้ใช้หนี้เขาตามสัญญาทำให้แก๊งมาเฟียเนี่ยก็หน่อยแน่ต้องสั่งสอนอีกเด็กนี่นให้รู้เรื่องซะหน่อยก็เลยเป็นที่มาของการมาปล่อยแมงสาบ ลงไปในโรงแรมนะฮะเพื่อแบบเหมือนจะคมคู่กันเอาจริงๆแลวนะผมก็เพิ่งเคยได้ยินการทวงหนี้ด้วยการทําแบบเนี้ยเพราะปกติเวลาที่เราได้ยินการทวงหนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์แบบมารุมกระทืบบ้างทําร้ายเข้าของหรือโหดๆหน่อยสั่งตัดนิ้วนู่นนี่นั่นไอที่เราเห็นในหนังก็อีกมากมายมีวิธีการอีกเยอะแยะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินว่าการทวงหนี้เนี่ยมาทวงด้วยการ ปล่อยแมงสาบทำไมต้องเป็นกันปล่อยแมงสาบมัน,น่ารักมุ้งมิ้งอะไรเบอร์นี้ก่อนที่ผมจะได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดครับเพราะว่าในรายงานตำรวจเนี่ยหลังจากที่ไปสืบมาแล้วเนี่ยก็ได้รู้ครับว่าคนร้ายสองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มาจากแก,งก๊งมาเฟียที่ชื่อว่าแบมบูหรือภาษาไทยก็คือแก,งก๊งไม้ไผ่ โอเคกูรูแ้แหละปริศนาทั้งหมดคลี่คลายแล้วถ้าชื่อแก๊งมามุ้งมิ้งเบอร์นี้เนี่ยการมาปล่อยแมงสาบก็ไม่แปลกแล้วแหละเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันไม่มีชื่อแก๊งมาเฟียที่มันน่าเกงขามกว่านี้แล้วใช่ไหมฮะชื่อแก๊งนักเลงสมัยผมเรียนตอนมัธยมยังน่ากลัวกว่านี้เยอะแหละเอาจริงถ้าผมตอนเรียนมัธยมนะแล้วแบบไอ้แก๊งไม้ไผ่เนี่ยมาถ่ายเงินผมตอนเรียนอะ่ะ บอกเลยมึงมึงไม่ได้เงินกูแน่ๆกูจะตบมึงให้ด้วยชื่อแก๊งแบบนี้เนี่ยมึงอย่ามาเปรี้ยวใส่คนอื่นมันชื่อมันไม่ได้จริงๆแก๊งนี้แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งครับที่คนอยากรู้เกี่ยวกับคดีนี้ไอ้แมลงสาบเป็นพันๆตัวเนี่ยไปเอามาจากไหนวันๆมึงไม่ทํางานอะไรกันลอีกแล้วใช่ไหมแมนอาของแก๊งมึงเนี่ยหมดไปกับการไล่จับแมลงสาบพันตัวนี้หรือเปล่ามึงไปเอามาจากไหนเป็นพันตัวก่อนที่จะได้รู้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมลงสาบทั้งหมดเนี่ย เป็นมแมลงสาบที่มีหัวนอนปลายเท้านะครับมันไม่ใช่มแมลงสาบโฮมเลสแล้วแบบอยู่ตามริมถนนหรืออยู่ในแบบซอกตึกหรืออยู่ในครัวแล้วถูกจับมาแต่ใดๆก็คือมแมลงสาบทั้งหมดนี้เนี่ยแกงไม้ไผ่เนี่ยไปช้อปปิ้งมาจากร้านล้างหนึ่งคือมึงไม่มีคิดเครดิตอะไรแล้วอะ่ะมึงนอกจากมแมลงสาบมึงจะแบบไปจับมาเองไม่ได้หรือแบบว่าไปสั่งให้คนอื่น เอามาให้มึงไม่ได้มึงยังต้องไปชอปปิ้งมแมลงสาบเพื่อเอามาทําสิ่งนี้ก่อนเนี่ยยังนี้ไม่ไม่มีเครดิตอะไรเหลือแล้วนะฮะก็คือที่นั่นนะในไต้หวันนะครับมีคนเพาะ,มะแมลงสาบขายก็คือจริงๆเกิดมาผมก็เพิ่งเคยรู้นะครับว่ามแมลงสาบเนี่ยก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วยอืมก็เพิ่งเคยรู้เหมือนกันครูก็สอนมาแบบหมูวัวไกนน่นู่นนี่นั่นต่างๆคือสัตว์เศร,เรษฐกิจนะลูก ผมก็จํามาอย่างนั้นก็ครูไม่เคยบอกเลยครับว่ามแมลงสาบก็ขายได้ปะโถไม่งั้นก็เนี่ยผ่านนี้ผมเจอในชีวิตมาหลายตัวมากแล้วก็อาจจะหาไรายได้จากมันได้นะส่งไปใน delivery ตามช้อปปี้อะไรก็ได้ก็ว่าไปก็เพิ่งเคยรู้เหมือนกันว่า,วามันขายได้ด้วยหรอวะและจริงๆแล้วเนี่ยมแมลงสาบพ,พวกนี้ที่เอามาปล่อยอะมันเป็นมแมลงสาบที่มีสายพันธุ์ของมันด้วยนะะคือมันเป็นมแมลงสาบเตอร์กิสสถานอืม เป็นปริศนาไปกว่าเดิมอีกทำไมต้องเป็นแมลงสาบเตอร์กิสถานเพื่อจะเอามาปล่อยเท่านั้นวะก็คือถ้าเป็นชื่อไทยอันนี้ผมดูวิกิพีเดียมามันคือแมลงสาบสีแดงถ้าเขาไม่หลอกผมนะฮะวิกิซึ่งแมลงสาบพ,พวกนี้นะครับโดยปกติแล้วจะมีไว้เพื่อเป็นอาหารให้กับปลาในอคคารียอนที่ไต้หันครับ <c oughs> นั่นก็แปลว่าผมพูดเล่นๆตอนแรกว่าพวกเขาได้ทําบุญปล่อยสัตว์เฮ้ยแม่งเรื่องจริงไว้ทุกคน พวกเขาเพิ่งได้ถ่ายชีวิตมแมลงสาบกว่าพันตัวให้พ้นจากการเป็นอาหารปลาโอ้หูขอเสียงปรบมือให้เขาหนึ่งรอบครับพี่คนตัด <S <S ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยแก๊งไม้ไผ่เนี่ยได้ช่วยน้องๆให้รอดพ้นจากการเป็นอาหารปลากว่าพันตัวเลยครับทุกคนเฮ้ยไม่ใช่เล่นๆแก๊งไม้ไผ่ผมต้องมองพวกคุณใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นนะเนาะ คือหลังจากที่เขาได้ช่วยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ชะตากรรมน้องปีเตอร์ทั้งหลายอีก,อกเลยอ่ะเพราะว่าก็หลังจากนั้นก็ได้รู้แค่ว่ามีคนมาจัดการด้วยการแบบเอาน้องพันตัวนี่ออกไปเนาะแต่ว่าไอเอเอาไปออกไปเนี่ยก็ไม่รู้ไปไหนผมก็เลยภาวานาอย่างเดียวเลยว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพนักง,งานที่มาจัดการน้องแมงสาบเนี่ยจะไม่ขยันไปหาข้อมูลต่อว่า จริงๆแล้วเนี่ยน้องคืออาหารของปลาเฮ้ย <c oughs> <c oughs> ไม่ไม่ต้องขยันนะะ่เรื่องนี้ไม่ต้องขยันนะผมไม่รู้ว่าป่านนี้เนี่ยลองนึกภาพนะน้องเนี่ยเพิ่งได้รับอิสรภาพวิ่งตามถงโรงแรมเหมือนแบบเพิ่งเคยออกมาสู่โลกกว้างตัดภาพอีกทีหนึ่งปับ๊บไปโผล่ที่ออคอลเลียมน้องแบบเอ้ยกูเพิ่งกูเพิ่งออกมากูเพิ่งออกมาจากตรงนั้นได้กูกลับอีกแล้วไอ พวกประวัตินี่แล้วเหรอก็เป็นเรื่องที่ใจสลายนะถ้ามันจะเกิดอย่างนั้นขึ้นแกงไม้ไผ่เนี่ยอุตส่าห์ได้ทําสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้แล้วเนี่ยก็เสียดายถ้ามันจะเกิดอย่างนั้นขึ้นก็ได้แต่ภาวนาแล้วฮะว่าน้องๆเนี่ยจะได้ออกไปใช้ชีวิตให้มันคุ้มกับการเป็นแมลงสาบที่ไต้หวันแต่นี่จะต้องไปกลายเป็นอาหารปลานะฮะก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเรื่องราวเป็นยังไงก็ พวกเราก็มาภาวนาให้น้องไปรดด้วยด้วยด้วยกันนะครับทุกคนนี่ก็คือเรื่องจริงที่ฟังแล้วมันติ้งต้องแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงหรอมาเล่าให้ฟังเช่นเคยใน EP ที่9รอดู EP ต่อไป EP ที่10ถือว่าครบตอนที่10 Anniversary ผมมีเรื่องพิเศษเรื่องหนึ่งที่จริงๆปกติผมกล้จะเก็บไว้เล่าใน เซอรรม,มดีแต่ว่ารอบนี้เนี่ยให้มันพิเศษหน่อยจะลองเอามาเล่าในรูปแบบของพอดแคสต์ครับยังไงเจอกันในตอนหน้า EP ที่10สวัสดีครับวันนี้ทุกคนบายบาย This is not a joke เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ตลก